โอเค ได้เต็มสิบนะ ผ่านจ้า วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกล้วยนะคะ จะใช้อ่าจากข้าวโอ๊ตนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ของเควเกอร์ค่ะ ก็คือจะอารมณ์แบบว่าใช้ความหวานจากกล้วยแทนน้ำตาลเนาะ ให้มันมีความเป็นคิดว่านะจะทำให้มันมีความเป็นชิ้นๆบ้างกินเราจะได้แบบว่าสัมผัสความหวานเป็นชิ้นๆ อันนี้นี่ถ้วยตวงแบบว่าครึ่งครึ่ง cup นะคะ นิดนึงใส่อีก cup หนึ่งก็คือหนึ่ง cup เนาะ เพราะว่าไอ้ถ้วยตวงนี้มันครึ่ง cup ขอเปลี่ยนก่อน ต่อไปใส่ไข่ไข่นะคะ แบรนด์อะไรก็ได้เลย ไข่ก็คือไข่ มา ดูว่าความเหลวมันแค่ไหนถ้าไม่มี ตอนนี้คิดว่าเราต้องใส่ นมด้วยอ่าก็เลือกตามถนัดเลยเนาะถ้าหากว่าใครแบบว่าสาย healthy ก็แนะนำเป็นนมอัลมอนด์นะคะ เราก็จะใช้ นี่เลยนมธรรมดาแต่ว่าเป็นแบบ slim milk นะคะ ใส่ให้มันพอแบบว่ามีความแบบ แฉะหน่อย เอาจริงๆ ตรงนี้ตอนนี้อะถ้าเราจะแบบว่าประสงค์จะใส่เมล็ดเจียก็ได้อยู่นะ มาทอดกันนะ จริงๆ ถ้าเป็นแบบ healthy จริงๆอ่ะก็ไม่ควรจะใส่น้ำมันหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าคิดว่ากระทะนี้ไม่น่าจะรอด ก็เลยขออนุญาตใส่เนยนิดนึง มาดูกัน มันก็น่าจะออกมาเป็นแนวมัฟฟินนะ คือถ้าเข้าเตาอบเนี่ย ก็มัฟฟินเลยแหละ บางคนก็เอาไอ้ข้าวโอ๊ตไปบดนะ ก็จะได้ texture คล้ายๆแบบเราใช้แป้งทำ เดี๋ยววันนี้จะให้เด็กลองชิมกันนะ น่าจะได้สักหกอันมั้ง ก็คือนั่นแหละไข่หนึ่งฟองกล้วยหนึ่งลูก แล้วก็ข้าวโอ๊ตหนึ่ง cup นมครึ่ง cup ความหวานตอนนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าต้องชิมดูก่อนหากมันหวานไม่พออ่ะใส่น้ำผึ้งก็ได้นะราดน้ำผึ้งคิดว่าเข้ากันอยู่ ความสวยนะ สวยนะ ตอนนี้หอมหอมเนย น้ำมันก็น่าจะได้นะ แบบน้ำมันที่แบบเป็นสเปรย์อะข้าวโอ๊ตนี่มีเรามันใช้ได้หลายเมนูอยู่นะ นี่ อันนี้แบบใช้ง่าย เห็นไหมเทคเจอร์แอบชิมนิดนึงคิดว่าน่าจะหวานไม่พอเดี๋ยวอาจจะราดด้วยไอ้ golden syrup นะ หอมมากตอนนี้ หอมเนยมาก มาเดี๋ยวให้เด็กลองกินกันว่าเป็นยังไง ราดไปเลยจุกๆอ่ะลองดูคราวนี้ ไหนของแม่ชิมบ้างสิ อืมอร่อยเลย จิ้มกับไอ้ golden syrup แนะนำว่าถ้าใครติดหวานอ่ะแล้วไม่มีพวก golden syrup หรือน้ำผึ้งอ่ะ ให้ใส่น้ำตาลไปเลยเนาะค่อนข้างจะ enjoy นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ถือว่า mission นี้ผ่าน bye.